นี่คือเรื่องราวของ Dwayne Wade เขาไม่ใช่คนที่เติบโตมาบนเส้นทางง่ายๆ เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่ถูกคาดหวังว่าจะเป็นตำนาน แต่เขาคือ The Flash ตำนานของ Miami Heat และหนึ่งใน shooting guard ที่เก่งที่สุดในตลอดกาล ดเวนเกิดที่ชิคาโกในย่านที่เต็มไปด้วยยาเสพติดและความรุนแรงนะครับ พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เขายังเด็กแม่ของเขาติดยาส่วนพ่อเคร่งครัดแบบทหาร ผมโตมาในบ้านที่มีปืนมีเลือดและน้ำตาและบาสเกตบอลคือทางออกเดียวของผม ผมหนีออกจากชีวิตที่โหดร้ายด้วยการฝึกซ้อมบาสทุกวันไม่ใช่เพื่อฝันแต่เพื่ออยู่รอด เวดไม่ได้ติดทีมใหญ่ เอ็น ซี เอ เอ เพราะผลการเรียนไม่ผ่าน แต่เขาได้โอกาสจากมหาวิทยาลัยมาเกวสนะครับ แม้จะต้องนั่งรอกว่า หนึ่ง ปีเต็มกว่าจะได้ลงสนาม เขาก็ไม่ยอมแพ้ในปีที่ สอง ก็พาทีมเข้ารอบ Final Four ได้สำเร็จ ปี สองพันสาม เข้าสู่ เอ็น บี เอ Draft และถูกเลือกในอันดับที่ ห้า โดย Miami Heat และที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน ฤดูกาล rookie เขาพาทีมเข้ารอบ Play Off ฤดูกาลที่ สอง เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ แต่ในปีที่ สาม ปี สองพันหก เขาพา Miami Heat คว้าแชมป์ได้ทันที ในรอบชิงกับ Dallas Mavericks เขาเฉลี่ย สามสิบสี่ แต้มต่อเกมและคว้า Final เอ็ม วี พี I was just a kid from Robin and now I'm the เอ็น บี เอ champion เขาถูกตั้งฉายาว่า Flash เพราะความเร็วและการเข้าทำที่ดุดันแบบไม่กลัวโดนชนไม่กลัวเจ็บเขาเล่นด้วยหัวใจ หลังแชมป์แรกเวดต้องเจอกับอาการบาดเจ็บทีมฮีทกลับมาเป็นทีมกลางตารางและเขายังคงสู้อยู่เสมอ ปี สองพันสิบ เขารวบรวมเลบรอนเจมส์คริสบอสสร้าง Big Three และพาฮีทเข้าชิงถึง สี่ ปีติด คว้าแชมป์อีก สอง สมัยในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสาม แม้เลบรอนจะเป็น เอ็ม วี พี แต่เวดคือหัวใจและผู้นำที่แท้จริงของทีม This is my city, my house, my team หลังจาก Big Three สลายเวดย้ายไปเล่นให้ชิคาโกและคลีฟแลนด์สุดท้ายกลับมาไมอามี่เพื่อปิดฉากอาชีพของเขา ฤดูกาลสุดท้ายเขาเล่นด้วยพลังเต็มที่จนแฟนๆทั้งลีกยืนปรบมือให้ One Last Dance คือคำที่เขาใช้เรียกซีซั่นสุดท้ายของเขา ตลอดอาชีพ สิบหก ปีของ Dwayne Wade นะครับ สถิติสุดยอดนะครับ ยี่สิบสอง แต้ม ห้าจุดสี่ แอสซิสต์ สี่จุดเจ็ด รีบาวด์ หนึ่งจุดห้า สตีลต่อเกม ยิงลงด้วย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ field goal นะครับ เป็นแชมป์คะแนน เอ็น บี เอ ปี สองพันเก้า ด้วยค่าเฉลี่ย สามสิบ ต่อเกมนะครับ ฤดูกาลเดียวมี สองพัน แต้ม ห้าร้อย แอสซิสต์ หนึ่งร้อย บล็อก เกมที่ทำได้มากกว่า ห้าสิบ แต้มมีถึง สาม เกมนะครับ สูงสุด ห้าสิบห้า แต้ม เพลย์ออฟเนี่ยเล่นด้วยคะแนน ยี่สิบสอง แต้ม ห้า แอสซิสต์ สี่จุดเก้า รีบาวด์นะ เป็นแชมป์ เอ็น บี เอ สาม สมัยนะครับ เป็น Final เอ็ม วี พี หนึ่ง สมัย ติด All Star สิบสาม ครั้ง แปด ครั้ง All Team เอ็น บี เอ นะครับ แล้วก็ติด สาม ครั้ง All Defensive ด้วยนะครับ คะแนนรวมที่เขาทำได้อยู่ที่ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า แต้มนะครับ เป็น top สามสิบ ตลอดกาลนะครับ อันดับ หนึ่ง ตลอดกาลของ Miami Heat ทั้งจะเป็นด้านแต้ม แอสซิสต์ สตีลเกม หรือนาทีที่ลง field goal ลงมากที่สุดนะครับ เวดเป็นที่รักของครอบครัวสนับสนุนลูกสาวข้ามเพศอย่างเปิดเผย เขาเป็นนักธุรกิจผลิตรายการทีวี เป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกนะครับ และเขาคือคนที่เกิดในท่ามกลางยาเสพติดนะครับ สู่แชมป์ เอ็น บี เอ และตำนานของเมืองไมอามี่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของบาสเกตบอล แต่นี่คือเรื่องของชายที่ชื่อ Dwayne Wade ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดไลค์ กดติดตาม กดรีโพสต์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุนกัน สวัสดีครับ